ครั้งที่ 20 วันอังคารที่ 18 มกราคม พ.ศ. 2520 ตอนท่องตำหนักวิญญาณสัตว์สี่ชนิดคืนชีพ ครั้งที่สอง ท่านอรหันต์จี้กง เสด็จลงตรัสเป็นกลอนมีความว่า กฎแห่งกรรม ปรากฏชัด ใครใคร่เถียง มิอาจเลี่ยง กรรมต่างกัน ร่างต่างไป หกช่องเกิด ย่อมมีแน่ ทางสายใหม่ จงอย่าไพล่เหมือนแมงมุม ใต้ชายคา พระจี้กงกล่าว ใครหนอว่าหลักธรรมแห่งสากลโลก วงเล็บ หรือที่ทุกวันนี้ คนทั้งหลายนิยมเรียกว่ากฎแห่งกรรม วงเล็บปิด ไม่มีการตอบสนองน่ะ ก็ดูพวกสัตว์สี่ชนิดนั้นเถิด วัว ม้า ไก่ สัตว์ปีก ปลา แมลง ยุง ตัวหนอนนั้น ชาติก่อน ต่างก็สร้างเหตุต่างๆ ซึ่งไม่เหมือนกัน ดังนั้น ชาตินี้จึงมีรูปร่างลักษณะแตกต่างกันไป คนเป็นสิ่งที่มีค่าสูงยิ่ง ในบรรดาสรรพสิ่งที่มีชีวิตทั้งหลาย ในแดนมนุษย์ที่เรียกว่า บ่วง วงเล็บ สัตว์ประเสริฐ หรือสิ่งประเสริฐแห่งนานาพันธุ์ วงเล็บปิด ต้องถนอมรักที่เกิดมาเป็นมนุษย์ จงรีบแสวงหาธรรม บำเพ็ญศีล และปลอบเตือนสัตว์สี่ชนิด ที่รวมอยู่ในมวลสรรพชีวิตทั้งหลาย ต่างเจียมตัวเจียมกาย เพื่อลบล้างบาปเวร เปิดทางเดินที่สว่างไสวจากช่องทางของสัตว์ขึ้น มุ่งหวังที่จะกลับคืนสู่ร่างมนุษย์โดยเร็ว อย่าให้เหมือนแมงมุมที่ใต้ชายคาบ้าน ทอใยสร้างข่ายพลางตา คลุกตัวเองอยู่ในนั้นตลอดชาติ ไม่สามารถหลุดพ้นออกจากร่างแห เจ้าหยางเซิงเตรียมตัวท่องนรกได้แล้ว หยางเซิงกล่าว ขอรับคำบัญชา กระผมนั่งลงเรียบร้อยแล้วครับ พระจี้กงกล่าว ถึงแล้วล่ะ เบื้องหน้านี้คือตำหนักวิญญาณสัตว์สี่ชนิดคืนชีพ พระพันปีและข้าราชบริพารได้ออกมาต้อนรับเราแล้ว หยางเซิงกล่าว ขอแสดงความคารวะต่อพระพันปี กับยมทูตทั้งหลาย วันนี้เราศิษย์อาจารย์ได้มารบกวนท่านอีกครั้ง ขอได้โปรดให้การแนะนำอย่างมากด้วยครับ พระพันปีกล่าว มิต้อง วันก่อนคุยกันได้มาก วันนี้ขอต้อนรับท่านอาจารย์ และท่านหยางเซิง ที่อุตส่าห์มาเยี่ยมอีก เชิญพักข้างในสักครู่ คงจะเหนื่อยอ่อนในการเดินทางนะครับ หยางเซิงกล่าว ไม่รู้สึกยากลำบากแต่อย่างไร เพราะว่านั่งดอกบัวเพียงแต่ได้ยินเสียงลมเท่านั้น พระจี้กงกล่าว เราตามพระพันปีเข้าไปพักในตำหนักเถิด หยางเซิงกล่าว ขอขอบคุณที่พระพันปีให้เกียรติต้อนรับเป็นอย่างยิ่ง พระพันปีกล่าวมิต้องเกรงใจ เชิญดื่มน้ำชา หยางเซิงกล่าว สำนักของกระผมรับเทวองค์การ แต่งหนังสือเที่ยวนรก ให้กระผมรับหน้าที่ เที่ยวชมยมโลก รู้สึกเป็นเกียรติเป็นหนักหนา แต่วิชาความรู้ทางธรรมของกระผม ผิวเผินตื้นเขินมาก เหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่างของยมโลก กระผมยังมิอาจเข้าใจกระจ่างแจ้ง ขอให้พระพันปีโปรดอธิบายรายละเอียดสภาพการในตำหนักวิญญาณสัตว์สี่ชนิดคืนชีพให้ทราบอีกครั้ง เพื่อที่จะให้ชาวมนุษย์เข้าใจแจ่มแจ้งปฏิบัติตาม จะได้ไม่หลงไปในทางผิดอีก พระพันปีกล่าว ข้าพเจ้าจะพาท่านไปตรวจชมรายละเอียดถึงที่สถานที่ปัจจุบัน และจะอธิบายเสริมให้ด้วย ดังนี้จะค่อยเข้าใจง่ายขึ้น หยางเซิงกล่าว ขอขอบพระคุณ พระพันปีมาก พระพันปีกล่าว ท่านตามข้าพเจ้าไปยังห้องโถงกลางของตำหนัก หยางเซิงกล่าว ขอรับกระผม โอ้ กวางตัวนี้ไฉนจึงสั่นหัวมายังท่านที่หน้าโต๊ะ คล้ายกับจะพูดอะไรกับท่านด้วยอย่างนั้น พระพันปีกล่าว ใช่แล้ว กวางตัวนี้ชาติก่อนเป็นลูกศิษย์ของพระสงฆ์ เกิดป่วยไข้อย่างหนัก ในใจจึงโกรธแค้นพระพุทธองค์ว่าไม่ช่วยคุ้มครองรักษาให้ ก็เลยแหกศีลกินของคาว วงเล็บ พระจีนถือนิกายมหายาน ห้ามฉันของมีชีวิต วงเล็บปิด สึกออกไป มีลูกมีเมีย และพูดให้ร้าย บริพาทพระพุทธโพธิสัตว์เป็นประจำ เมื่อตายแล้วไปเกิดเป็นกวาง เกิดรอบนี้เวียนว่ายมาเป็นครั้งที่3แล้ว กวางนั้นเกิดในภูผาเปลี่ยวลึก กินหญ้าสีเขียว ดื่มน้ำในลำธาร ตรากตรำรับทุกข์จากลมฟ้ามาตลอดชีวิต ก็เพื่อสนองรับเหตุที่ก่อไว้ในปางก่อน อยู่ในป่าเขาเปลี่ยวลึก กินแต่หญ้า ดื่มแต่น้ำค้าง เสมือนหนึ่งผู้บำเพ็ญธรรมคนหนึ่ง นี่แหละที่ว่าการสนองตอบเหตุแห่งกรรม เวลานี้กวางตัวนี้ได้รับกรรมตามสนองมาหมดแล้ว ถูกธาตุมืด ดูดนำมายังยมโลก สั่นหัวเหมือนดังแสดงความคารวะ นั่นคือขอให้ข้าพเจ้าช่วยกอบกู้แก้ไข เพื่อให้กลับร่างเป็นมนุษย์ หยางเซิงกล่าว น่าสะพรึงกลัวเสียจริงๆ ความคิดผิดๆชั่ววูบเดียว ได้รับกรรมตอบสนองร้ายถึงเพียงนี้ กฎนรกรอดยากนัก แต่ว่ากระผมก็ยังไม่สู้จะเข้าใจถ่องแท้นักว่าไฉนสัตว์สี่เท้าตายลงแล้ว ธาตุมืดจะดูดดึงมันเข้ามาในยมโลกโดยอัตโนมัติได้อย่างไร นั้นเป็นเหตุผลจากอะไร พระพันปีกล่าว ข้าพเจ้าจะอธิบายให้ฟัง ความเป็นอยู่ทั่วพิภพนั้น ล้วนอาศัยอากาศธาตุศักดิ์สิทธิ์ เป็นพลังโคจรหมุนเวียน ดังนั้น ศาสนาเต๋าจึงมีสิ่งที่เรียกว่า อากาศธาตุศักดิ์สิทธิ์ วงเล็บ หรือธาตุอันดับหนึ่ง วงเล็บปิดนี้ แปลงออกเป็น3ภาค วงเล็บ หรือ3ภพ วงเล็บปิด ซึ่งความจริงแล้ว ธาตุอันดับหนึ่งนี้ แปลงได้ไม่ใช่แค่3ภาค วงเล็บ ภพ วงเล็บปิดเท่านั้น แต่สามารถแปลงได้เป็นหมื่นภาค เช่นนี้แล้ว ฟ้าก็มีธาตุฟ้า ธรณีก็มีธาตุธรณี มนุษย์ก็มีธาตุมนุษย์ ฟ้าธรณีมนุษย์มีการหายใจเข้าออกอยู่ตลอดเวลา ถ้าหากธาตุฟ้าขาดลง ฟ้าก็ถล่มลง ธาตุธรณีขาดลง ธรณีก็จะทลายลง ธาตุมนุษย์ขาดลง มนุษย์ก็จะวายปราณ อากาศธาตุแท้อันนี้ก็คือธาตุจิต ก่อนหน้านี้ไม่นาน นักวิทยาศาสตร์เมืองมนุษย์ได้พิสูจน์แล้ว ปรากฏว่ามีแรงดึงดูดของโลก แต่ยังไม่ทราบว่ามีแรงดึงดูดของฟ้า แรงดึงดูดของมนุษย์ สิ่งใดที่ลอยขึ้นฟ้านั้น ก็คือเป็นผลแห่งแรงดึงดูดของฟ้า สิ่งทึบที่ถ่วงลงนั้นก็คือดิน เป็นผลแห่งแรงดึงดูดของธรณี เกิดความอยาก ความใคร่ เป็นผลแห่งแรงดึงดูดของมนุษย์ เมื่อมีแรงดึงดูดสามประเภทนี้ แล้วจึงร่วมกันสร้างให้มีสัตว์โลกทุกชนิด